ซึ่งผมได้ตื่นนอนนะครับ แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยตอนประมาณ 6 โมงนะครับ ตอนประมาณ 6 นาฬิกาของเช้าวันที่ 18 นะครับ เดือนมิถุนายน 2568 ณ ปัจจุบันวันนี้นะครับซึ่งผมได้ตื่นเช้ามาแล้วผมเจอแชทนะครับใน เพจนะครับผมก็เป็นแชทใน LINE ด้วยนะครับ ซึ่งผมนี่ก็ตกใจว่า เอ้ย ก็พูดมานะครับว่า เอ้ย ผมเป็น FC ของพี่มายาวนาน ผมชอบในตัวของพี่นะครับ แต่ผมก็เอะใจนะครับ แล้วก็พอได้แชทไปตอนเช้าตอนช่วงประมาณ 6 โมงเย็น แล้วน้องก็ได้อธิบายนะครับ เรื่องราวหรือก็ปัญหาของน้องนั่นเองครับ FC ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยากจะมาประชาสัมพันธ์อะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็มีเรื่องสำคัญด้วย ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถรับชมได้นะครับ ที่เป็น FC กันทุกวันนี้นะครับ แล้วก็น้องเนี่ยมีต้องบอกเลยว่ามีความลำบากนะครับอยู่ของช่วงชีวิตนะครับของทุกคนก็มีความลำบากเหมือนกัน ผมก็เข้าใจนะครับผมเข้าใจแล้วก็รับฟังปัญหาของน้องด้วย และตอนแรกเนี่ยก็คือเรายังไม่โฟนอินกันนะครับ ผมก็ยังเอะใจอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ดีๆเราได้รับ ในสิ่งที่เรียกได้ว่าเราก็กลัวในเรื่องของมิจฉาชีพอยู่แล้วใช่ไหมครับ ผมก็พยายามที่จะ พูดคุยแล้วก็ดูปัญหา และผมก็ได้ทำการโฟนอินไปนะครับ และน้องก็แสดงความบริสุทธิ์ใจให้กับผมดูด้วยนะครับ แล้วผมก็เข้าไปดู และต้องบอกนะครับน้องเนี่ยอธิบายว่าน้องเป็นพนักงานของเคอรี่นะครับ และก็ต้องแบกรับนะครับภาระของการเลี้ยงดูลูกเนี่ยอยู่ประมาณ 3 คนนะครับโดยเพียงลำพังเนาะซึ่งภรรยาเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีอาชีพอะไรเป็นหลักแหล่งนะครับ ก็คือทำอาชีพที่ตามหมู่บ้านนะครับ ผมรับจ้างทั่วไปนั่นแหละนะครับ ก็ได้รับความเข้าใจนะในเรื่องของปัญหาน้อง แล้วก็น้องเนี่ยมีปัญหาของ ลูกคนเล็กนะครับ ผมที่มีอายุอยู่ประมาณ 4 ขวบนะลูกของน้องเนี่ยเป็นลูกผู้หญิงนะครับผมแล้วก็ผมก็ได้โฟนอินไปแล้วแหละนะครับ แล้วก็ดูด้วยภาระนะครับ เข้าใจว่าช่วงของบุคคลในการสร้างครอบครัวใหม่ๆนะครับ แล้วก็มีลูกเนี่ย ซึ่งภาระมันค่อนข้างเยอะนะครับ เข้าใจนะ รายได้ของน้องเนี่ยก็ไม่พอที่จะใช้จ่ายนะครับ ต่อเดือนนะที่จะต้องมาเลี้ยงดูนะครับ ผมสำหรับลูก ซึ่งลูกคนเล็กเนี่ยตอนนี้ณปัจจุบันที่น้องทักมาเนี่ยกำลังที่จะขาดแคลนอย่างหนักเลยนะครับ น้องก็พยายามเต็มที่นะเพื่อที่จะเลี้ยงดูแล้วก็ซึ่งผมก็ได้โฟนอินไปนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนดูนะครับ แล้วก็พิจารณากันเองนะ แล้วก็ในฐานะเนี่ย ช่องของเรานะครับ ก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะเวลามีปัญหาหรือลำบากอะไร แล้วก็ ช่วยเท่าที่เราช่วยได้นะครับ ก็ขอเชิญทุกคนนะ ถ้าได้ดูคลิปแล้วนะครับ แล้วก็ตอนที่จังหวะที่โฟนอินกับน้องแล้ว ก็ให้เพื่อนนะครับ พิจารณากันเองนะอยากจะช่วยเหลือเท่าไหร่ อยากจะแบ่งเบาภาระหรือเป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับ คนละ 10-20 ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ อันนี้ตามความ ปัจจัยของเพื่อนๆเลยที่ได้รับชมแล้วนะครับทุกการบริจาคนะครับผมได้ทำใน YouTube นะครับเพื่อระดมทุนบริจาคช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับหวังว่านะครับกำลังใจที่เพื่อนๆเนี่ยให้มาแล้วก็กำลังใจที่ผมเนี่ยให้ไปนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อน้องที่จะสร้างครอบครัวใหม่ๆเขาเรียกว่ารับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองแล้วก็เปลี่ยนชะตานะครับของชีวิตของตัวเองให้ได้นะครับก็หวังว่าจะเป็นปัจจัยเล็กๆน้อยๆที่ทุกคนส่งมอบให้นะครับซึ่งผมเนี่ยก็ได้ทำการนะครับเดี๋ยวผมเปิดไลน์ให้กับเพื่อนๆดูแล้วกันนะครับเพื่อเอาเป็นประโยชน์นะต่อทุกคนด้วยนะครับแค่ถามไถ่นะครับว่ามีปัญหาอะไรไหมมีอะไรหรือเปล่านะครับน้องก็ยืนยันตัวตนโดยการส่งบัตรประชาชนนะครับแล้วก็วันแจ้งเกิดของลูกนะครับมาด้วยนะอันนี้ก็ขออนุญาตน้องไปแล้วนะครับว่า ขอไปทำเป็นคอนเทนต์ได้ไหมนะครับน้องก็โอเคนะแล้วน้องก็ อธิบายนะครับในเรื่องของการแบบว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับในการเลี้ยงดูอันนี้ก็จะเป็นขวดนมนะที่นมของลูกคนเล็กนะครับก็ได้หมดไปแล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับแล้วผมก็ช่วงนั้นนะครับผมก็ได้โฟนอินไปนะครับช่วง 7:12 น.โฟนอินไปหาน้องนะครับแล้วก็ได้รู้ชีวิตของน้องจริงๆนะครับแล้วก็น้องได้ยืนยันตัวตนจริงๆแล้วก็ผมก็ได้ทำการนะครับช่วยเหลือไปเล็กๆน้อยๆนะครับถือว่าเป็นปัจจัยนะครับปัจจัยที่เราสามารถช่วยได้นะสำหรับFC ทุกคนนะครับที่มีปัญหาอยู่ จากนั้นนะครับทีนี้ผมจะให้ดูในส่วนของคลิปละกันนะครับผมคลิปที่ได้โฟนอินกับน้องนะเพื่อนๆก็ดูกันประมาณนี้นะครับ
จ้า
สวัสดีครับ
น้องน้องชื่อข้าวหอมครับพี่
อ๋อน้องข้าวหอมกี่ขวบแล้วนี่
4 ขวบกว่าครับคือเมื่อคืนนี่น้อง คือผมอ่ะลองเอานมโรงเรียนให้น้องทานแล้วทีนี้แบบ เหมือนอึแข็งนะพี่กินไม่ถูก ประมาณนี้ครับตามภาษาเพราะว่าน้องเคยกินแต่นม ผงครับพี่
น้องอ้วกไหมอ่ะ กินนมผิดอ่ะ
ไม่อ้วกครับคือน้องไม่ใช่แบบว่าไม่สบายหรือว่าแบบปวดท้องอะไรเงี้ยคือประมาณว่าแบบถ้าจะอึก็เหมือนกลัวว่าจะเจ็บตูดก็ไม่อึอย่างเงี้ยพี่ประมาณนี้
อ๋อ
ใช่ครับ
อันนี้คือเรา เลี้ยงน้องคนเดียวใช่ไหมครับ
ก็ แฟน แฟนดูแลครับปกติผมจะไปทำงานแต่ว่าถ้าเกิดว่าวันไหนที่ผมหยุดเงี้ยแฟนคือแถวบ้านเนี่ยบ้านผมมันค่อนข้างที่จะบ้านนอกครับแฟนก็ถ้าเกิดว่า
อ๋อ อ๋อ
มีรับจ้างอะไรแฟนก็ไปทำเงี้ยพี่เหมือน รับจ้างเกียร์ม้าเก็บ ขี้ม้ามันจะมีบ้านคุณป้าฝรั่งครับเขาจะเลี้ยงหมาหลายตัว20 กว่าตัวเลยครับพี่
อ่าฮะ
เขาจะจ้างแฟนผมเนี่ยเหมือนไปเกียร์ข้าวเกียร์อะไรครับ เดี๋ยวผมให้ดูบ้านครับ
อ๋อวันนี้เราได้ทำงานไหมเนี่ย
วันนี้หยุด หยุดครับพี่วันนี้
อ๋อหยุด อืม
แต่ว่าคือถ้าเราจะไปทำก็ทำได้แต่ว่า สายเราที่วิ่งปกติก็อาจจะได้พัสดุน้อยหน่อยเพราะว่ามันเป็นวันหยุดของเราก็ต้องให้คนที่เขาไปทำงานแบบ วิ่งวิ่งก่อน ครับพี่เนี่ย บ้านส่วน น้องสองคนนี้ก็เป็นลูก แฟนกับครอบครัวเขาเป็นผู้ชายสองคนครับ
เราไอ้นี่ไหมล่ะ ก็คือเดี๋ยวพี่จะช่วยเล็กๆน้อยๆไปก่อนแต่ว่าก็คือถ้าแบบว่า เผื่อเราจะนิ่งเผื่อเราจะอยู่ตัวได้ก็อย่างน้อยๆเราก็ต้องมีทุนสักนิดสักหน่อย
ใช่ครับพอคือผมอ่ะ พอได้อยู่ถึงสิ้นเดือนก็ยังดีใช่ไหมครับพี่
นั่นแหละแต่ว่าพี่ก็แบบว่า อยากจะช่วยเหลืออีกมุมหนึ่งก็คืออย่างน้อยก็จะมี
เข้าใจครับผมเข้า
FC เราที่ เขาอยากจะช่วยด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อเข้าใจเข้าใจครับประมาณนั้น คือถ้าเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีใครที่แบบเขาอยากจะช่วยเหลือก็ให้เขาช่วยเหลือผ่านพี่แล้วพี่ค่อยช่วยเหลือผมอีกทีก็ได้ครับพี่เพราะว่า ก็เพื่อความสบายใจ ด้วยใช่ไหมครับพี่
ได้ๆ
ผมก็ดีใจมากๆแล้วจริงๆนะพี่ไอ้นี่พูดจากใจเลยครับไม่ได้พูดแบบเอาใจนะพี่จริง
ตอนอายุพี่ประมาณนี้แหละพี่ก็เข้าใจนะช่วงนั้นมันก็ อารมณ์เดียวกันนั่นแหละช่วงที่เรากำลังแบบ กำลังสร้างครอบครัวใหม่ๆมันจะเป็นประมาณนี้ทุกคนนั่นแหละ
ๆคือผม คือผมอะเป็นคน ผมเป็นคนอีสานนะพี่คือผมไม่รู้ว่าแบบเหมือนคนภาคอื่นจะเป็นเหมือนประมาณคนอีสานไหมคือในความแบบ คิดของผมนะคือบางทีแบบคนเราเวลามันไม่มีอะพี่มันก็ไม่มีจริงๆนะ
ใช่ๆพี่เข้าใจพี่เข้าใจตอน คือ
แค่พี่ แค่นั้นก็ขอบคุณพี่มากๆจริงครับพี่ซึ้งใจมากจริงๆครับ
พี่เข้าใจอยู่เพราะว่าพี่ก็เคยลำบากเหมือนกันตอนที่เริ่มต้นในการสร้างครอบครัวใหม่ๆมันจะหมุนอะไรแบบมันจะสับสนในเรื่องของการใช้เงินมากๆอะเราก็จะหมุนไม่ทันกันเองอะเพราะว่า
เอาจริงๆนะพี่
เด็กมันใช้ตังค์เยอะจริงๆเวลาเลี้ยงเด็กคนหนึ่งอะ พี่เข้าใจนะ
คือ คือชีวิตประจำวันของเราครับพี่คือบางครั้งอ่ะเวลาเราใช้อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเราอาจจะมองว่ามันไม่เยอะนะพี่แต่ว่าแบบ เหมือนถ้าแบบแต่ว่ามันหลายๆทีเหมือนซื้อน้ำแข็ง5 บาท ซื้อแบบ น้ำกิน10 บาทหรือว่าเหมือน ต้องเปลี่ยนน้ำถังอะพี่ <laughs> ก็เป็นเงินเป็นอะไรไปหมดเลยอะพี่ถ้ารวมกันมันก็แบบมันก็เหมือนเยอะ
ใช่
อย่างเงี้ยพี่
พี่ช่วยได้เท่าที่พี่ช่วยนะเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้แบบมีฐานะอะไรขนาดนั้นนะเดี๋ยว
แล้ว
ส่วนที่เหลือเดี๋ยวพี่จะหาวิธีช่วยเดี๋ยวจะให้ FC เขานั่นแหละถ้ายังไงก็เดี๋ยว ติดต่อในแชตก็ได้นะโอเค
ครับพี่ครับขอบคุณมากนะครับพี่
เป็นกำลังใจให้ครับผม